สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว unit ตัวเบรกเก่าที่แทบจะบอกว่าเป็นตัวเบรกที่เก่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Platina นั่นเองนะครับผม เป็นตัวที่ไม่ใช่ตัว collab เนาะเป็นตัวของเกมเลยแล้วก็เป็นตัว unit ที่ เรียกว่าอะไรอะ เบรกดีมากๆในช่วงที่ตัวของ Platina ปรากฏตัวนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คงจะมีตัวของ ซาสึมากิเนาะที่เป็นตัว collab ที่เบรกดีไม่แพ้กันนะครับผม แต่วันนี้เราจะไม่นับตัว unit collab ละกันเราจะจับมา Platina มารีวิวนะครับผมเพราะว่าตัวของ Platina มีให้เลือกนะฮะมีให้เลือกได้ในตัวของ Forever Summon เนาะนี่ผมให้ดูForever Summon เหรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไหนอ่านได้ไง Super Forever Summon ไป นี่นะครับผม มันจะมีให้เราสุ่มได้นะครับคือตรงนี้เนาะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะครับผมสำหรับคนที่แบบ ลิซ่าก็มีแล้ว จูโน่ก็มีแล้วอ้าวไม่มีจูโน่ให้เลือกฮะ เพิ่งมาสังเกตว่าไม่มีจูโน่ให้เลือกเหรอ ไม่มี ลิซ่าก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือมีทุกตัวที่แบบเราต้องการที่เป็น key หลักของทีมเราแล้วแบบทีมขาดตัวเบรกอย่างเงี้ยก็สามารถมาเลือกตัวของ Platina ได้นะครับผม มา เราก็จะจับมารีวิวเนาะแต่ถ้าเกิดทีมยังขาดตัวเยอะอยู่ก็ยังไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าตัวเบรกนี่แทบจะ ไม่ค่อยได้เอาไปเล่นคอนเทนต์อะไรในเกมเท่าไหร่ยกเว้นตัวที่แบบที่บอสมีเอฟเฟกต์ว่าต้องเบรกก่อนถึงจะสามารถตีเข้านะครับผม ไปแล้วก็มารีวิวดูในตัวของ skill และ art เลยดีกว่านะครับ มาดูกันที่ art ของ Platina นะครับผม 15,500% damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายกายภาพ เพิ่ม break power ตัวเอง 70% เป็นเวลา 15 วิเมื่อศัตรูมีเบรก อยู่ 70% หรือต่ำกว่านะครับผม แล้วก็ skill นะครับผม 2,000% damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายกายภาพ ลดต้านทานเบรกของศัตรูลง 30% เป็นเวลา 8 วินาที ต่อไป True Art นะครับผม 34,000 damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายกายภาพ มีโอกาสสูงที่จะทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็ลดเกจของศัตรูลง 10% เมื่อติด เขาเรียกว่าอะไรเมื่อ skill นี้ติด hit เมื่อ skill ติด hit อะก็คือ skill เนี่ยติด hit เป็นเวลา 20 วินาที ก็คือหลังจากได้ใช้ True Art แล้วเนี่ย หลังจากใช้ True Art แล้ว แล้วก็ พอ Platina ใช้ skill เนี่ย skill ก็จะลดเกจอีก 10% นะครับผม จากตอนแรกมัน แค่ไอ skill มันแค่ลดต้านทานเบรกใช่ไหมพอใช้ True Art ไปแล้วพอ Platina ใช้ skill เนี่ยมันก็จะลดเกจของศัตรูลงด้วยนั่นเองนะครับผมลองดูค่าเบรกตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วสังเกตดูค่าเบรกนะครับผมทั้ง Art แล้วก็ True Art จะสูงมากๆเลย นี่นะผม Art ของ Platina มีค่าเบรกตั้ง 4,000 True Art อยู่ที่ 8,500 นะครับผม ต่อไปมาดูกันที่ Passive นะครับผม Passive ที่ 1 นะครับผม skill cooldown เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ ค่า break power ของตัวเองนะครับ ต่อไป passive ที่2นะครับผม จะ heal status ทุกอย่างยกเว้น stun เมื่อใกล้ตายนะครับผม เมื่อพรรคพวกของเราใกล้ตายเลยแหละใช้คำว่า ally ก็คือเมื่อพรรคพวกเราใกล้ตายนะครับผม แล้วก็ negate damage 2,000 เป็นเวลา 10 วินาที cooldown 70 วินะครับผมสำหรับ skill นี้ ก็คือถ้าเพื่อนจะตายแล้วยังป้องกันเพื่อนเพื่อนได้ด้วยอ่ะ ถ้าแบบเวลาเพื่อนติด stun หรือว่าอะไร เอ้ยไม่ดิ เวลาเพื่อนติดสถานะใบ้เป็นพิษหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเพื่อนใกล้ตายอ่ะ skill ตัวนี้ก็จะทำงานก็คือจะลบสถานะทุกอย่างยกเว้น stun นะ แล้วก็ negate damage ให้ 2,000 เป็นเวลา 10 วินาที passive นี้ cooldown ที่ 70 วินะครับ ต่อไป passive สุดท้ายนะครับผมพรรคพวกของเราทุกตัว break power เพิ่มขึ้น 10%นะครับผม ไม่ทับนะ only one โอเค ต่อไป Two Art นะครับผม เมื่อสวมใส่ให้กับ Platina เนาะ Platina จะมีค่า break power เพิ่มขึ้น 30%แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีก 30%ขณะที่ศัตรูอยู่ในสถานะเบรกนะครับผม มา ประมาณนี้เนาะ แล้วถามว่าตัวเบรกเอามาใช้กับด่านอะไรบ้างนะครับผม ก็จะใช้กับด่านที่เป็นด่านพวกตัวของ Giant Boss เนาะ อ่ะยังไม่มาใช่ไหม ผมให้ดูเนาะ Giant Boss เล็กชิลัมไปไหน หาแป๊บ เดี๋ยวนะ หาเจอไหมเนี่ย <laughs> และชิลาหมู ยาวไกลเลยเหรอ มันไม่ได้ยาวไกลแล้วขนาดนั้นนะแต่ว่านี่ไงเนี่ยผมสำหรับด่านนี้เนาะด่านเนี้ยเราต้องทำให้บอสอยู่ในสถานะเบรกก่อนเราถึงจะตีเข้านะครับผมซึ่งตัวเบรกเนี่ยสำคัญมากในด่านนี้เลยถ้าเอาตัวปกติไปเนี่ยตียังไงก็แทบจะตีไม่เข้าแล้วก็ตีไม่ผ่านแน่นอนอะ แล้วก็อีกหนึ่งด่านนะครับผมก็คือด่านคริสเนาะหรือว่าด่านหา rune นั่นเองครับผมเนี่ยสำหรับด่านหา rune ที่มาในวันจันทร์เนี่ย นะวันจันทร์บ้านเขาประมาณวันอังคารบ้านเราเนาะนี่ ด่านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมบอสต้องอยู่ในสถานะเบรกนะถึงจะรับ damage ถ้าเกิดบอสไม่อยู่ในสถานะเบรกบอสจะไม่รับ damage เด็ดขาด มาเราก็จะมารีวิวกันที่ด่านนี้แหละหา rune 4ให้บอก4บวกสิ <laughs> ไป เป็นด่านที่ฟาร์มง่ายๆนะครับผมด่านนี้ถ้าเรามีตัวเบรกเนาะหรือมีแค่วอล์กตัวเดียวเนี่ยก็ฟาร์มได้ละ นี่ครับผม เราเก็บไว้ก่อนปึ๊บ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  อาวุธของ Platina ก็ค่าเบรกสูงนะครับผมค่าเบรกตั้ง 8,000 เลยนะ ถึงจะไม่มี skill อะไรก็เถอะ แต่ค่าเบรกสูงมากเลย ไปครับผม มาถึงตรงนี้ก็ใช้มาเกียร์ได้ไปเลย โอเคมาเกียร์ได้อีกอันหนึ่ง ปึ้มปึ้ม เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้พอมาถึงห้องบอสแล้วเรายังไม่ต้องกดใช้อาวุธของ Platina นะครับผม รอให้ตัว unit ของเรา skill อะไรพร้อมก่อน ระวังด้วยนะครับผมบอสมันมี light killer นะ ไปเดี๋ยวผมรอก่อน เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตีไปเลยลดเบรกไปปึ้ง ไอตัวไอแอนิเมชันของ Platina ค่อนข้างจะช้านิดหน่อยนะครับผม ต้องเรียกว่าค่อนข้างช้าเลย ไป ตรงนี้ผมกัดเมื่อกี้ผมกัดเวลาพลาดไปหน่อยนะครับผมที่จริงต้องให้2ตัวนี้ทำ damage ช่วงบอสเบรกนะ นี่ครับผมเห็นไหมแบบบอสเบรกง่ายมาก ไม่ทัน สังเกตนะครับผมเห็นไหมพอค่าเบรกของบอสมันยังไม่หมดเนี่ยเราจะตีบอสไม่เข้าเลย ต่อให้มี damage เป็นล้านก็ตีไม่เข้า เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้บอสเบรกแตกก่อน ก็เอาใหม่ เห็นไหมครับผมแรงนะแล้วก็กดใช้ตรงนี้ไปก็น่าจะพอดีละ ปุ่ม เห็นไหมครับผม ถ้าแบบกดดีๆหรือทำเป็นทีม nuke แบบส่วนมากทีมนี้เขาจะไม่ค่อยใช้ Platina กันนะไม่ใช่ทีมนี้ดิสำหรับ rune เนี่ย คนที่จะ nuke ไปเลย nuke ด้วยตัวอะไรนะผมจำไม่ค่อยได้ละอันนี้ผมเอามาใช้สำหรับแบบคนที่แบบจะทำทีม auto เนาะแบบ auto ชิวๆฟาร์มอย่างเงี้ย ดู detail นะครับผม damage อาจจะไม่ค่อยเยอะนะ เทียบกับคนนี้แต่ถ้าเป็นค่าเบรกนี่ เยอะเลยครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมส่วนใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถขอไปถามได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.